เออว่ะปากมีรู
จบแล้ว
เอ้ยเลี้ยงควันเลี้ยงควันเลี้ยงควัน
หูเส้นเลือดขึ้นสมองเลย
เฮ้ย สวัสดีครับนี่คือรายการโอฮาน่า
เออน่าอยาก
เมื่อโอฮาน่าอยาก
ลืมชื่อรายการตัวเอง
เมื่อโอฮาน่าอยากนะครับผมวันนี้ไปเห็นมาว่าจริงๆแล้วเคยทำมาสมัยตอนเด็กๆแล้วด้วยว่าในการที่ทำปากบวมๆแล้วก็เป่าออกมาแล้วก็จะมีควันออกจากปากวันนี้ผมโอฮาน่าทุกคนจะมาทำกันว่าใครสามารถทำได้บ้างหรือใครทำไม่ได้บ้างนะครับเอาเทคนิคของอาร์มก่อนนะของอาร์มคือทำนิ้วอย่างนี้เป่าลมแล้วก็ทำเล่นอย่างนี้
เหรอ
เฮ้ยทำเงี้ยในข้างในปากแล้วก็
ต้องดกลิ้นด้วย
เป่าด้วยแล้วควันก็จะออก มาลองดู
คนน่ารักเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยออก
เห็นปะวะ
เห็นไหม
ออก
ไม่น่าจะเห็นนะพี่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นว่ะเฮียมองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ยเห็นแต่กูเห็น
มองไม่เห็น
ในกล้องดูว่าเมื่อกี้
ในกล้องเห็นป่ะ
ไม่
อ่ะต้องหันข้าง
ต้องหันข้าง
มึง
หันข้างแล้ว
ต้องหันข้าง
ไม่ได้ดูมึงดูหน้ากู
เออ
โอเคเมื่อกี้ทำไปทีนึงแล้วแต่จริงๆไม่ต้องทำอย่างนี้อะไรกันดีกว่าไม่ต้องละ พูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> แค่เป่าปากออกมานะครับผมทำอย่างนี้เอานิ้วอุดแล้วก็เป่าปากออกมา
เออเห็น ปวดกรามปวดกราม
เหมือนมันเป็นการเหมือนจะโดนขวดน้ำเป็นการอัดอากาศเข้ามาข้างในด้วยความหนาแน่นแล้วพอเปิดมาปุ๊บควันออกมาไม่รู้เพราะอะไรไปหาเอาเองเกิดใครไม่เคยเล่นลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวดูคนอื่นต่อ
มาตามผมทำให้เป็นครับผมแต่จะให้เพื่อนสอน
ทำเป็นทำได้
เอาแต่ละคนมีที่ของแต่ละคนใช่ไหมเอาของบอลก่อนทำยังไง
เอามือปิดปากไว้ ปิดแค่นิ้วพอ
แค่นี้พอสองนิ้ว
แล้วก็แบบเอาลมจากข้างในเป่า
ก็คือเป่าเลยจนจะหมดลมหายใจแล้วค่อยออกเงี้ยเหรอ
มาตรงปาก ใช่แต่กั้นลมไว้นะกั้นลมไว้ในปาก
ดัดเป่าดัด
ค่อยๆ ไอ้หน้าเลยไอ้เหี้ยเบอร์นี่เลยต่อจา
เวลาปล่อยช้า
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยป้องปล่อย
ปล่อย
ค่อยๆปล่อย
มึงรีบอ้าปากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีนิดนึงนะเมื่อกี้นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นี่เลยนะนี่เลยนะ
นิด
เออ
เห็นนิดนึง
นึง
โอ้ปวดคางว่ะ
นิดนึง
เมื่อกี้แป้งเปล่า
ลองมึงนู้นดีกว่าไงนะ
นิ้วเดียวเนี่ยตัดให้นั่นแหละ
ไม่ของมึงมีแบบว่าลิ้นไหนวะ
ไม่มัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพูดเล่นพูดเล่นลองเล่นลองเล่น
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอาลองทีนึง
เฮ้ย อันนั้นนิ้วเหรอ
สั้นยังวะ
ลองดูค่อยๆค่อยๆ
นิ้วอย่างหัก
เฮ้ย
เ
สำเร็จว่ะ
ได้
อ่ะคนต่อไป
โอเค กระบอลทำเป็นเปล่า
ได้อยู่
ลองดู
เดี๋ยวพระเจ้า
อันนี้คือแบบที่เคยทำตอนเด็กแล้ว
เฮ้ยคิตา เฮ้ยหนวดสวยอ่ะ
เขาเป็นรูปตัวเอ็มเลยอ่ะ ออกช้าๆหนวดเป็นรูปตัวเอ็มอ่ะ
เออออก
เห็นไหมเห็นไหมนิดเดียวนิดเดียวเอง
เห็นไหม
เอาอีกทีเอาอีกที
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอ่ะ
นิดเดียว
เอาอีกที
นั่นหนวดหรือไอ้นี่วะกลาจับ
เออว่ะ เฮ้ยหนักกว่าบอก
โอเค
โอเคนะเอาแล้วนะ
ออกน้อยมาก
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนอกรอบแรก
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เห็นเลยเอามาเอามา
เมื่อกี้มันเล่นเยอะเกินไป
ขี้ฟันด้วยป่ะเมื่อกี้
เหมือนขี้ฟันอ่ะ
กูมาเล่นกูมานั่งตรงนี้ทำไมวะ
ไอ้ทีนี้ขอแบบว่าควันขโมงเลย
เออจริงจังเลยแบบว่า
จริงจังเลยอ่ะ
อย่าอ่อนข้อแท้ดิ
เมื่อกี้ทำให้เด็กมันดูเฉยเอ้ยมีเลี้ยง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 แบบว่าปาก
อ๋อ
เฮ้ยนิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยว
ถือว่าได้
ปวดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วพอ
ปวดกรามเดี๋ยวใครต่อใครต่อ
โอ้ต่อ
โอ้ยนี่มีควันอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่กูสะสมไว้ตั้งแต่เด็ก
เก็บไว้แต่เช้า
ทำเป็นป่ะจริงๆแล้ว
เป็นเคยเล่นตั้งแต่เด็ก
อ่ะ ลองดู ท่ามันง่ายสุดแล้ว
เออทางโคตรแบบ
ไม่ได้เป่าคอยเป่าให้เป่าไม่ได้สูบ
ท่าแม่งคุ้นเคย
ทำไมต้องท่านี้ด้วยก่อนนะ
เออ
ลองแบบไม่ต้องใช้นิ้วดิมันไม่ใช้ได้เลย
มันไม่
อ๋
อ๋อ
มีอะไรกัน
อ
เออ
ต้องปิดต้องปิด
ไม่มีอะไรกั้น
ไม่เป็นไรกัน เฮ้ย
จบแล้ว
เลี้ยงควันเลี้ยงควันเลี้ยงควัน
เส้นเลือดขึ้นสมองเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ไอ้จัดควันมึงค้างอยู่ในตัวหรือเปล่าไอ้วุฒิ
น้ำมืดน้ำมืดน้ำมืด
หน้ามืดหน้ามืด
เออน้ำมืดดีว่ะ
เฮ้ยควันมันโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เราคอยที่
ไอ้ดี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  มันซ่อนไว้เปล่ามันซ่อนพลังไว้ที่นิ้วเปล่าน่ะ
เออ
มันซ่อนพลังไว้ในคอ
แต่ผมไม่ทำเร็วนะแล้วมันออกมาเยอะเลย
เฮ้ยดูคอมันดิดูคอมันดิ
เนี่ยเส้นเลือดขึ้นหน้าเลย
เป็นเส้นเลื่อนเลื่อยขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ ย
เฮ้ยนี่เขาเทพกว่า
โอ้โห
ไอ้โหเหี้ย
เฮ้ยลาไปเลย
โอ้ดูบริดออฟฟิศทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเติมไหนมาวะสมอ
อ่าเรียกว่า
ทำเป็นหรือเปล่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เป็นครับ ทำครับ
ไปต้องดิ้งน้องด้วยวะ
ต้องอ่อนดอยไงมันไม่เป็นอ่ะ
ลองดูลองดูลองดู
ตั้งแต่ขาหักในปัญญาอ่อนขึ้นเยอะนะ
มันไม่เป็น มาสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ทิ้งต้องไอ้เหี้ย
ชายน้อยชายน้อย
ลองดูเป่าปากง่ายๆเอาความไม่แค่ปาก เหมือนมันสร้างแรงกดอากาศเฉยๆเว้ยคิดได้ยัง
ปล่อยแบบช้า
ช้าๆค่อยๆปล่อยเอาปล่อยให้ช้า
มีหน่อย
นี่เหรอ
มีแบบบางๆเลยอ่ะ
เห็นบาง
ผมไม่เก่งเพราะพวกพี่หรอกครับ
เพื่อนทิ้ง
น้อยใจมาก
ลองทีลองทีอยากให้มันใจเยอะอยากให้มันแบบอย่างงี้เก็บไว้ให้อยู่
โอเค
นั่นแหละ รู้สึกปึ๊บ
รู้สึกมันอุ่น
อุ่น
อุ่นด้วยเหรอ
อุ่นเยี่ยวแตกพอมันเริ่มหนาแน่นปุ๊บค่อยๆปล่อยอ๋อมึงกะท่วมแล้วควันท่วมเหรอ เฮ้ย
ได้
ทำได้ทำได้
ได้คนเก่งคนเก่ง
เก่งอยู่แล้ว
มาบิ๊ก
มาบิ๊กเป็นไหมสรุป
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
มาลองแต่ว่าต้องเอามืออุดไว้ เล่าเหี้ยเลยวะ
เคยตอนนั้นเองแม่จับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ชวนคุยปื๊ด ดันพยายามดันออกมา ไอ้เหี้ยลิงสมัย
ต้องหายใจทางจมูกด้วยนะ
ไม่ปากมึงคุยกับเขาเขานิ่งกันมึงคุยกับพี่เหรอ
เฮ้ย
มีนะแต่น้อยแต่น้อยพอแล้วพอแล้วแต่ทางดู
โอเคแล้ว
หมดไป
หมดแล้ว
น้องน้องไป
เจอ
เดี๋ยวได้ปะ
ได้พี่ลอง
เคยแล้วใช่ไหม
เคยตอนเด็กๆตอนที่
สำเร็จไหม
สำเร็จแต่คิดว่ามันเป็นบุหรี่ที่ค้างอ่ะแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดียว
อยู่ในปากเราอย่างเดียว เดี๋ยวมันจะเงียบ
พี่แล้วโทรสเปกก็ได้
โอ้ยเหี้ยนี่หน้าหรือหม้อเนี่ย
ทำไมมันดูเก่งจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเวียนหัวเลยอย่าเซล
ดันแรงดันแรง
ทั้งตัวเลยอ่ะ
พูดเลยพูดเลย
พี่แรปพี่แรปพี่แรป
พี่แรป โอเคมีไว้มีไว้
ตัวเลย
ทีนี้มันดันเฮ้ยมึงไวเหรอขนาดนั้นเหรอ
ได้แล้วเหรอมันเค้นเยอะ
โอ้ยสองพืชด้วย โอ้ยสองพืชด้วย ไอ้เหี้ยทำได้ไง
เวียนหัวเลย
มันเค้นเยอะไง
อ๋อมันแรงมาก
แต่ว่าทีแรก
ลองปิดปากดิ ปิดปากอย่างนี้ดิมันเหมือนนี่นะเว้ยไก่กิน
อ๋อ ที่เที่ยวใช่ไก่กิน
ที่เที่ยวอ่ะ
บางทีกาแฟในตอนเช้า ก็ไม่เลวเลยสำหรับนักท่องเที่ยวอิสระอย่างผม
ชอบมาก
ต้องทำยังไงมันต้อง
เป่าปาก
เป่า
แต่ห้ามให้ลมออกเป่าอีกเป่าอีก
เหมือนแบบปลากระเป้าเลยมึง
เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีกดันดันเข้าไป
ดันเข้าไป
จน
เจาะหูอะไรหลายรูอย่างวะ
5 รูยี่หูเดียวไอ้สัส
เราปล่อยออก
ไม่ตั้งใจ
มันปล่อยเร็ว
ค่อย
ปล่อยเร็ว
ตอนเอาออกค่อยๆออกโอเค ดันไปปุ๊บแล้วค่อยๆออก ลอง ไป
อัดให้ลมอยู่ในปาก
อัดไว้อัดไว้อัดไว้แน่นๆอัดไว้แน่นๆอย่าลงจมูกแน่นๆแน่นๆพอรู้สึกว่ามันเริ่มตึงแล้วก็หันข้างแล้วปล่อยลงมา
อย่าลมออกจมูกด้วยนะ ปล่อยเบา
ไปช้า เฮียเจอแต่ละคนไม่ตั้งใจ ไม่อยากจะทำกัน
ดูวิชีพ ดูวิชีพหน่อยดูวิชีพหน่อย
เออเอา
วิชีพหน่อย
ไอ้ที่มาที่มา
พี่ชีพมาพี่ชีพ
ผมเคยทำอยู่พี่
เฮ้ยโอ้
ตัดอย่ามาสอนกูว่าเถอะ
ไอ้ที่ทำได้ได้ปูดนี่ไอ้เหี้ยนี่ยังหล่อเลยนักร้องร็อกอะชาวร็อกอะ
ไม่เท่ว่ะ
เหมือนไอ้นี่ด้วยไอ้คนอินเดียชงกาแฟ
เออแม่งหล่อจัดเลย
ยอดเหี้ยขึ้นค้าง
คือควันเต็มปอดแล้ววะ
ไปชีพ
ขอสำลักขอสำลัก
แมวฟังถูกนะชีพ
ตาแดงเลย
ควายไม่มีเลย
ไอ้
ไม่สัตว์
ควันทั้งตัว
ไอ้เหี้ยเส้นเลือดคอเป็นเอ็นเลย
อีกทีอีกทีเอาได้เอาได้โชว์สาวที่ของผมหน่อย
เออไอ้เหี้ย
ให้รู้ของเรา
โชว์เลยเดินไปถึงว่าพี่บอกพี่ทำได้พี่มีควันออกจากปากโดยไม่ต้องดูดบุหรี่
ไปโชว์เขาเป่ามาเป่ามาทุกคนรอดูอยู่อุ้ยควันเต็มแล้วนะ
เหี้ยบอกลง
อุ้ยสโมกเลยเนี่ย
ยุงแน่
อีออฟฟิศอยู่ไม่ได้บอกเลย
ลอง ไปไปทำแล้วก็ไปไป
แล้วทำเป็นแบบแหมผมทำได้อยู่พี่
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ
เคยทำอยู่พี่
ไอ้เหี้ยแล้วก็ทำไหม
หมดแล้ว
หมดยัง
หมดออฟฟิศแล้วหมดออฟฟิศแล้ว
หมดออฟฟิศแล้ว โอเคครับผมใครทำได้ก็ลองไปทำดูนะครับ
ใช่ใช่
ลองไปทำดูลองไปทำดูแล้ววันหนึ่งอาจจะมีควันออกจากปากได้โดยที่ไม่ต้องสูบอะไรเลยก็ได้ตัดปัญหาเรื่องการสูบบุหรี่ออกไป
ใช่
อะไรนะ
ไม่มีใครอยู่ในกล้องเลย
ไม่มีปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้ ชอบคิดอย่างนี้บอกไว้เลยว่ากดไลค์แล้วสุดท้ายกดแชร์ไปเยอะๆเราไปทำตามกันดูก็ได้นะครับผมชวนอาม่าทำอ่ะอาม่าอาจจะฟันไม่มีก็ทำได้ดีกว่าเรา
ใช่เพราะอะไรแบบแรงดันเยอะกว่า
แรงดันเยอะกว่าเอาฟันออกไป
ไอ้เหี้ยเราเห็นหน้าสปอนเต็มไป
โอเคตอนนี้โอฮาน่าขอลาไป ก็ สวัสดีครับ
โอ้ยเกมมันโคตรสนุก
เธอมองใครต่อใครก็ดีกว่าฉันไป ซื้อทุกอย่างเขากับฉันมันคนละทางเธอจะเลือกใคร
เขาเป็นน้ำฉันแห้งแล้งเขามีแรงแต่ฉันกลางเนื้อแสบ